สวัสดีค่ะ วันนี้ตุลาชาแนลจะพาคุณผู้ชมไปกราบ ปู่อือลือนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครๆก็ต่างมากราบขอพรนะคะ เราจะลงท่าเรือขวัญชัยนะคะ ไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าสู่ท่าเรือขวัญชัย เขาบอกว่านั่งเรือจากท่าเรือขวัญชัยไปดอนโพ ใช่ไหม ประมาณ5 นาทีนะคะ เราจะลงท่านี้ ถึงหรือยัง ขวัญชัยนะ
ยังไม่ถึง
มันก็มีหลายท่าเลยท่าเรือโชคสำราญ ท่าเรือฟ้ารุ่ง ท่าเรือแสนสุขเลิศ ธุรกิจชุมชนเลยนะ ท่าเรือรัตนพรท่าเรือแม่ติ๋ม บัดนั้น เราก็จะลงท่าเรือขวัญชัยมี เจ้าของเงินเคียงบึงแนะนำมานะคะ ให้ ลงท่าเรือนี้มันจะนั่งเรือแค่5 นาทีก็จะถึง ดอนปู่อือลือ ดอนหอปู่อือลือ
เกาะดอน
ไปมันคือจะไก่แท่นี้มันฮอดว่ามันไก่แล้ว
นั่นไงขวัญชัย
เราจะลงท่าเรือขวัญชัยนาคานะคะ เอาใจสายมู เดินเดินเดิน ลำนั้นไปแล้วนะคะลำนั้นไปแล้ว ลงลงค่ะ เรากำลังลงท่าเรือนะคะ ท่าเรือที่จะไป ดอนหอ กระตา
กระตาเดี๋ยวให้เขาเอามาส่งก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ยายเอากระตามาส่งหน่อยตาหนึ่ง จำไว้ด้วยค่ะ
หนึ่งกระตาด้วยค่ะจักบาท100 บาทป่ะคะ
จำ
ตะกร้าที่จะไปบวงสรวงไปกราบ
คนขับจำลูกค้าบ่ได้
100 บาทนะคะ ใครจะมาก็เนี่ย ขอบคุณมากค่ะ โอ้โอ้
เธอ นั่งตรงเบาะนี่ก็ได้นะคะ
โอ้ยอย่ามาไกล
อันนี้นะคะ
ปลาไหล น่าจะอยู่ข้างหน้านะคะท่าเรือที่เราจะขึ้นก็อยู่ข้างหน้า ที่เราเห็นนะปูอะไรหรือเปล่า ราคาป่ะ นั่งเรือประมาณ5 นาทีนะคะ เราก็จะเรือก็จะต่อจอดเทียบท่าตรงนั้นนะคะ ตรงที่เป็นสะพานไม้นะ เราก็จะขึ้นตรงนั้นนะคะ กำลัง เบนทิศทางเรือไปขึ้นท่า ถึงแล้วนะคะดอนโพแบบนี้นะดอนโพ ต้องไปอ่านป้ายก่อน มีเด็กน้อยรอรับด้วย นู่นเรามาจากตรงโน้นนะคะ จอด ขึ้นป้าย ขึ้นก็ระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ามันขรุขระก้าวก็ต้อง ก้าวให้พ้น โอเค นี่นะคะเรือที่เรานั่งมา เดินต่อ เดินสะพานไม้ต่อ ขึ้นตรงไหนเวลาเราจะขึ้น สะพานก็ให้เดินระวังหน่อยนะคะในตะกร้า
ไม่สามารถติดต่อได้ คิดว่ายังไงเราต้องไล่ถามทุกคนนะ ทุกคนหรือเปล่า ทุกคนหรือเปล่า
เรามาถึง ตรงนี้เราก็จะเสียค่าบริการค่าตอบแทนนะคะ ผู้ใหญ่20เด็ก10 บาทชาวต่างชาติผู้ใหญ่200เด็ก100 บาท ยกเว้นผู้สูงอายุ หญิงจายละบอ โอเค วันนี้ตุลาชาแนลพาเรา พาสายมูเตลูสายมูนะคะ มากราบปู่อือลือ
เรามาขอ18 ล้าน
มาขอ18 ล้าน ผู้คนก็เยอะแยะนะคะ มา ทำพิธี กันเยอะแยะนะคะ เราก็ไม่เคยมาเราก็มาครั้งแรกนะคะ เอาไหมยิง
เราย้ายไปนี้เถอะ ดูเป็นอย่างมาเป็น
เอาย้ายไปคุณไป บุญบารมีเปิดสิริมงคลเปิดลาภผลโพทวีเปิดเศรษฐีผู้ใจบุญเปิดหนุนดวงชะตาเปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงมหาเศรษฐี
วางตรงไหนตะกร้า วางไว้ตรงนี้บอกโอ้ พวงมาลัยลืมวาง เดี๋ยววางก่อนวางพวงมาลัยก่อนนะคะ
เปิดดวงชะตาราศี
วางตรงไหนก็ได้ใช่ไหม วาง
บารมีร้อยล้านแด่เจ้าภาพทุกท่านทุกคนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วย
ไป
ไหว้เสร็จแล้ว
ร้านของบ่
หลังจากไหว้เสร็จแล้วก็มาไล่
ร้านของ ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
การลั่นของคือการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ
อันนี้ก็คือสังเกตว่าเป็นเกาะนะคะเกาะ ทางเรือ
สวัสดีค่ะขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วเราก็จะกลับ
แล้วก็จะเดินทางกลับนะคะฝั่งขวามือนะคะก็จะมีนางรำนะคะเข้ามารำแก้บนกันค่ะ ถ้าเราได้18 ล้านเราก็จะกลับมาแก้บนนะคะ
<laughs> อันนี้คือความหวังนะคะเราขอปู่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่นี่คือเขาขอพรแล้วเขาสมหวังแล้วเขาก็เลยมาแก้บน
แก้บนนะคะ สายมูห้ามพลาดนะคะ เกาะดอนโพปู่อือลือนะคะเป็นที่ศรัทธาของชาวบึงกาฬและ ชาวต่างจังหวัด ทั่วสารทิศนะคะ ตรงที่เราอยู่นี่คือเป็นพื้นดิน ขากลับเราก็จะกลับท่าเรือนี้นะคะ อันนี้ก็คือแม่มันมีน้ำล้อมรอบเลยค่ะน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนะ ก็คือมีเฉพาะแผ่นดินอยู่ตรงบริเวณเกาะกลางน้ำเลย น้ำลึกขนาดไหนเราก็ ลึกมากแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นดอน เราจะกลับฝั่งนี้นะคะท่าเรือขากลับก็กลับฝั่งนี้50 บาทไปกลับนะคะ
แม่เอาให้กระเป๋าตังค์เงินก่อน
เขาจะไม่เก็บค่าเรือเราใช่ไหม เขาจะเก็บตอนกลับนะคะ นี่น้ำนะคะน้ำ สายมูห้ามพลาดวันนี้ตุลาชาแนลเอาใจสายมู มาขอพร แล้วเราก็จะกลับท่าเรือฝั่งนี้เราขึ้นฝั่งนู้นเรามาขึ้นกลับท่าเรือฝั่งนี้
บอกไปรอบสองปัญหากับพร้อมนั่งลำเนาะความไม่ตรงเปิดครับ บอกเพื่อนได้ว่าพวก
บรรยากาศท่าเรือที่จะขึ้นฝั่ง
ไม่เรือพานี่อย่าทิ้งไม่ได้พามาไปเด้อ ไม่เรือนักท่องเที่ยวมาแล้วนี่กลับไปนี่ มาขึ้นเรือลำนี้ครับ ผมก็กลับพร้อม เรือมัดไว้นี่เด้อ